ปลูกมันหน้าแล้ง หรือว่ามันเดือน11นะครับ ต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผมเมื่อคืนนะครับ ช่วงประมาณตีสองตีสามนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกมาโปรยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงมันสำปะหลัง3ไร่2งานของผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังจะอายุครบ1เดือนนะครับ มีการฉีดพ่น ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำ ไม่ใช่ปุ๋ยน้ำดิ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ด ฉีดไปแล้ว1รอบนะครับ แต่ยังไม่ลงคลิปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับ ฝนตก มาดู นี่ นี่นะครับ ข้าวเหนียวยัง อีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย จะปลูกมันสำปะหลังทั้งทีนะครับ ต้องให้ได้3ตันขึ้นไปนะครับ อย่าไปเอา3ตันลงมานะครับ เพราะว่าเราปลูกมันทั้งที มันเสียเวลาตั้ง1ปีนะครับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับ ต้องให้ได้ผลผลิตสูงนะครับ หัวมันต้องใหญ่นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งต้องดีนะครับ และที่สำคัญอย่าทำให้มันหัวเน่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับ เทคนิควิธีการ ปลูกมันในช่วงหน้าแล้งหรือว่ามันเดือน11นะครับ มันทำได้หรือเปล่า มันต้องทำยังไงนะครับ ปัจจัยที่สำคัญในการปลูกมันสำปะหลังเดือน11หรือว่ามันหน้าแล้งนะครับ เราต้องทำอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะ เราควรจะทำการ เลือกท่อนพันธุ์นะครับ เลือกท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับ ท่อนพันธุ์ที่ดีก็คือท่อนพันธุ์ที่ เหมาะสมนะครับ เหมาะสม แล้วก็มี ความใหญ่นะครับ ก็คืออ้วนนะครับ อ้วน แล้วก็ อายุมันต้องได้7เดือนขึ้นไปนะครับ ทำไมต้อง7เดือนขึ้นไป เพราะว่าถ้ายังไม่ถึง7เดือนนะครับ เวลาเราเอาไป ตากแดดทิ้งไว้หรือว่าเอาไปกองไว้นะครับ มันจะเบากว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น พันธุ์มันสำปะหลังที่ดีนะครับ พันธุ์มันสำปะหลังที่ดี ก็คือต้อง7เดือนขึ้นไปนะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็คือ การยกร่องนะครับการยกร่องปลูกนะครับแล้วก็ การเลือกที่จะยกหรือว่าไม่ยกนะครับ ถ้าเป็นในช่วงนี้นะครับ ดีที่สุดก็คือการไม่ยกร่องนะครับเพราะว่าอะไร นะครับการยกร่องก็เหมือนการยกร่องหนีความชื้นจากพื้นดินนะครับ ยิ่งถ้าเรายกสูงนะครับมันก็จะทำให้ ดินนี้แห้งเร็วนะครับลองเอา ทุกคนลองเอา จอบนะครับจอบแม่นก็เสียมก็ได้นะครับลองขุดดูนะครับลองขุดตามพื้นดูนะครับ มันจะยังมีความชื้นมันยังเปียกอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มันสำปะหลัง พันธุ์เกษตรศาสตร์80นะครับ อันนี้ก็มันก็จะเล็กหน่อยนะครับนี่ อันนี้มันต้นเล็กเพราะว่ามันต้องปลูกจริงๆนะครับอันนี้จะมีประมาณ ไม่ถึงไร่นะครับไม่ถึงไร่ ประมาณ3งานกว่าๆนะครับ ก็คือต้องยกร่องให้มันต่ำ ถ้าอยากจะยกร่องก็คือต้องยกให้ต่ำนะครับไม่ต้องยกให้สูง อันนี้ก็คือ พ่อตาผมอยากได้แบบนี้นะครับก็ให้รถเข้ามาทำแต่ว่า เราก็ปลูกเหมือนเดิมนะครับผมก็ปลูกเองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพ่อต้องการ อยากได้ยกร่องแบบนี้นะครับ ตอนแรกเขาอยากได้1เมตรนะครับ1เมตรอันนี้ผมก็เลยเอาเมตร20ไปเลยนะครับอันนี้ไม่สำคัญไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันจะกว้างจะ ยังไงก็ได้นะครับอันนี้ก็คือปัจจัยที่2นะครับปัจจัยที่2นะครับ ต่อมานะครับต่อมามีอะไรบ้างนะครับต่อมาก็คือ ท่อนพันธุ์นะครับควรจะปลูกให้มันยาวหน่อยนะครับก็คือตัดให้มันยาวนะครับ เอา 20-30 เซนไปเลยนะครับ อันนี้ขนาดผมปลูกไปมันก็ยังมีไอ้ที่มันไม่เกิดนะครับเพราะว่าอะไร ไอ้ปลายที่มันอ่อนๆนะครับมันก็ไม่เกิดนะครับนี่เพราะว่าดินมันเริ่มแห้งนะครับ อันนี้ก็มีปนมาบ้างนะครับ พยายาม เอาออกให้มัน อย่าเพิ่งให้มันใหญ่นะครับ เอาออกไปเลยนะครับ ควรเช็คสำรวจนะครับควรเช็คสำรวจนะครับ อย่างที่4นะครับอย่างที่4ก็คือ การพ่นฮอร์โมนนะครับ การพ่นฮอร์โมนนี่ก็คือสำคัญมากๆนะครับ สำคัญยังไงนะครับ ถ้าเราพ่นฮอร์โมนได้ในช่วงที่ มีประโยชน์สูงสุดหรือว่ามีประสิทธิภาพนะครับ ควรเลือกพ่นให้เหมาะสมนะครับ พ่นให้เหมาะสมหรือว่าเลือกให้มันมีประสิทธิภาพได้ยังไงนะครับอันนี้มีวิธีนะครับเพราะว่าส่วนมากเกษตรกรหลายๆคนมาพ่นฮอร์โมนนะครับ ยังเลือกช่วงเวลาที่ ไม่เหมาะสมนะครับ คืออะไรนะครับ การพ่นที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ สารจับใบนะครับสารจับใบมันก็มีหลายราคาเนาะทั้งราคา ไม่ถึง100แล้วก็100กว่าบาทแล้วก็1,000กว่าบาทก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือมีประสิทธิภาพเหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างกันหน่อยนึงนะครับมากเลยแหละนะครับไม่หน่อยแหละนะครับ ถ้าเราใช้นะเราควรฉีดพ่นในช่วง แดดอ่อนนะครับแดดอ่อน ไม่แดดแรงจนเกินไปแต่ว่าประสิทธิภาพการจับใบที่เขาจะอยู่ได้นานกว่านะครับ อยู่ได้นานกว่าอันนี้ไม่เกิดเลย พออยู่ได้นานแล้วนะครับการดูดซึมปุ๋ย ผ่านทาง ปากใบนะครับ หรือว่าเปียกใบมันจะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็จะดูดให้ ดูดนานปุ๋ยมันก็ได้นะครับผม ถ้ายิ่งอยู่นานเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งได้ปุ๋ยเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้สารจับใบ ผมนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมไม่ได้มีสารจับใบแต่ว่าทำไมมันถึงได้ผลนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เด้อ ใส่แต่ขี้ไก่นะครับ ไม่ได้ใส่สารจับใบเราจะมีวิธีการ ฉีดพ่นยังไงนะครับฉีดให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือต้องมีความชื้นสัมผัส นะครับต้องมีความชื้นสัมผัสนะครับ คืออะไรนะครับความชื้นสัมผัสคืออะไรก็คือ ต้องมีน้ำหมอกนะครับ ต้นต้องมีเปียกนะครับ อันนี้ก็คือเราฉีดพ่นยังไงก็ได้นะครับพอเวลามันโดนใบนะครับ ถามว่าอยู่ได้นานไหมก็ตามความชื้นตามความกดอากาศที่มีน้ำหมอกนะครับมีน้ำหมอกแล้วก็ ความเย็นนะครับความเย็นนี่ไม่เกี่ยวนะครับต้องมีความชื้นมาปนด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เวลาที่เหมาะสมเลยนะครับวันไหนที่ว่ามีหมอกน้ำหมอกลงเยอะนะครับ ต้นมันก็จะอิ่มน้ำมันก็จะได้รับ น้ำเราไปฉีดพ่นเลยนะครับมันจะจับใบง่ายกว่ากันนะครับ เวลานี้ก็คือดีที่สุดนะครับลองสังเกตดูในช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆนี่เกษตรกร ลองไปเดินสำรวจดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ช่วงไหนนะครับช่วงไหนดีนะครับลองไปเช็คดูนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ลองสังเกตนะครับ มีหมอกแล้วไปฉีดพ่นนะครับ มันจะจับหรือเปล่านะครับ ไอผมที่ผมฉีดเนี่ยผมไม่ฉีดเป็นละอองนะครับผมจะฉีดแบบ เป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดเลย ใช้ เปิดเครื่องนี่เบาๆด้วยนะครับ แล้วก็มันจะยิงได้ไกลนะครับผมก็จะเดิน นะครับอีกฝั่งหนึ่ง4ร่องอีกฝั่งหนึ่ง4ร่องก็รวมทั้งหมด8ร่องนะครับผมก็ฉีดไปเลยนะครับ ก็ได้ประโยชน์สูงสุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารจับใบถ้าสมมุติว่าเราใช้สารจับใบไปเยอะๆนะครับผลเสียก็มีตามมาด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาบอกในคลิปหน้านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการปลูกมันสำปะหลังในช่วงหน้าแล้งหรือว่ามันเดือน11นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือ น้ำสำคัญมากนะครับ น้ำนี่สำคัญนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าต้องพ่นฮอร์โมนมันสำคัญขนาดนั้นจริงเหรอ นะครับ มันได้รับน้ำหมอกหรือว่าน้ำหรือว่าความชื้นสัมผัสนะครับ เราฉีดพ่นเนี้ย มันโดนน้ำมันก็ตกลงไป นะครับตกลงไปที่พื้นนะครับมันก็มีน้ำเนี่ยพืชก็ยังได้รับน้ำเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนได้รับจากน้ำหมอกนะครับถ้าเราฉีดพ่นเยอะเกินนะครับมันก็จะ นี่ มันก็จะ ทำให้มันตก ไปบนพื้นดินนะครับ นี่ตอนนี้เราเขย่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราฉีดพ่นน้ำนะครับ ไอ้น้ำที่เราฉีดพ่นมันจะมาตกที่ใบมันสำปะหลังนะครับแทน แล้วก็ไอ้พวกนี้มันก็จะตกไปที่พื้นนะครับ นี่มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจนะครับในการปลูกมันสำปะหลังนะครับก็สบายเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าปลูกมันสำปะหลังในช่วงเดือน11หรือว่าหน้าแล้งนะครับ ประสบผลสำเร็จนี่ยากเลยนะครับเพราะว่า อันดับแรกก็คือ มันไม่เกิดนะครับ พอมันไม่เกิดแล้วนะครับเกษตรกรหลายคนก็โอ้โห มันต้องมาแก้ทีหลังมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะครับเราทำได้นะครับทุกคนทำได้ผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนนี่ทำได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับในช่วงนี้ถือว่าเหมาะนะครับเหมาะแก่การใส่ปุ๋ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวยังไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยเลยนะครับปุ๋ยก็ราคาแพงเกินนะครับ ต้องรอน้ำมันลงด้วยนะถ้าน้ำมันลงแล้วปุ๋ยก็ลงนะครับช่วงนี้ปุ๋ยยูเรียก็ถือว่าลงแล้วนะครับลงแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงนะครับฉีดพ่นก็ยังไม่ได้อัพลงเลยนะครับเดี๋ยว เอามาอัพลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนฉีดพ่นมันสำปะหลังนะครับ มันนี่สวยเลยนะครับ อันนี้ฉีดพ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ฉีดพ่นไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ประมาณ 4-5 วันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องของพี่เบนซ์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย